ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาสำรวจอาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ ซึ่งก่อสร้างในรูปแบบของทางรถไฟยกระดับ หลังจากที่คลิปก่อนนะครับพามาชมสถานีรถไฟหัวหินหลังเก่า ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ กลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ สำหรับอาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ ซึ่ง ได้รับการก่อสร้างอยู่ไม่ไกลจากที่เดิมมากนักนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ จากอาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งเดิม ซึ่งสำหรับอาคารสถานีรถไฟหัวหินยกระดับที่เพิ่งเปิดใช้งานมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็น ของใหม่นะครับสำหรับคนรถไฟคนรักรถไฟและก็ชาวหัวหิน ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงามไม่แพ้อาคารสถานีรถไฟหลังเดิมเลยนะครับ และด้วยเหตุผลด้านการอนุรักษ์อาคารสถานีรถไฟหลังเก่า และเพื่อไม่ให้กระทบกับตัวอาคารรวมถึงความสง่างามของอาคารรถไฟหัวหินหลังเก่า จึงได้มีการก่อสร้างเป็นทางรถไฟยกระดับ นะฮะหลบหลีกจากตัวอาคารมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ก่อสร้างเป็นอาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่แบบยกระดับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปเยี่ยมชมด้านในอาคารสถานีรถไฟหัวหิน ซึ่งได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ ไม่แพ้อาคารสถานีหลังเก่ากันเลยนะครับ
Attention please. The arriving train is Special Express Train, number platform number
และนี่ก็คือภายใน
two.
อาคาร
Thank you.
โถงชั้นล่างของ สถานีรถไฟหัวหินนะครับ ใต้ทางรถไฟยกระดับ จะเป็นห้องโถงยาวแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งได้รับการตกแต่ง ไว้อย่างสวยงามนะครับ
请登上平台
ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเดินไปบริเวณที่เป็นจุด
谢谢您。
center ของอาคารสถานีรถไฟ ซึ่ง บริเวณนี้ก็อยู่ใต้ทางยกระดับนะครับ มีการตกแต่งอย่างสวยงาม บริเวณพื้นเนี่ยนะครับก็จะใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ ซึ่งก็ ตัดกับ สีของตัวอาคารซึ่งเป็นสีครีมน้ำตาลนะครับ ก็ สวยงามนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับ อาคารก่อสร้างแบบสมัยโบราณนะครับ ก็จะเป็นโทนสีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องของเจ้าหน้าที่นะครับ เราเดินไปนะครับก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารเนี่ยเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะ มากเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงเวลาใกล้ๆกับเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แบบนี้นะครับ และถัดมานะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของอาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่นะครับ ซึ่ง ถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเห็นซุ้มประตู ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อชมนะฮะบริเวณ ซุ้มทางเข้านะครับ ซึ่งก็ถูก ตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะครับ การออกแบบนี้ถือว่า สวยงามมากนะฮะ ก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวหัวหินมากเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับก็คือบริเวณทางเข้าของอาคารสถานีรถไฟหัวหินนะครับ เดี๋ยวเรามาชมต่อใน อี พี ที่สองนะครับกับสถานีรถไฟหัวหิน เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ